ได้อยู่นะ ที่ไปทำไฟเพิ่มนะ กำลังทำหมูสเต๊ะนะครับ วันนี้เมนู วันนี้มีออเดอร์ประมาณ เท่าไหร่นะกี่กี่กี่ไม้นะ สิบไม้ เดี๋ยวไปส่งนะครับ
หมูอะไรนะ
หมูสเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
สูตรสูตร
สูตรท่าอุเท
ท่าอุเทน
น
อ๋อจะไปขายคู่กับอะไรนะ
ท่าดินแดง
ท่าดินแดงนะ
อ๋อ
ไปขายที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำท่าอุเทนไงตลาดน้ำไซน้อยวัดไซใหญ่อะ
อ่า ไหน
เออกลับไปกลับมาเร็วหน่อย เป็นไงเพิ่งหัดทำหรือว่าทำมานานแล้ว
ผมเพิ่งหัดทำเลย
โอ้โหสีสันสวยงามวะเนี่ยไม้เท่าไหร่น่ะ
ไม้ละหกบาท
เออสามบาทพอมั้ง
หกกันแล้วกันนะจะต่อเลยนะ กำไรน้อยนะ
ไม้เท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่
อันอันนู้นสุกละมั้งรีบสองอันออกมาได้ละมั้งจะไม่เกิน
ไม้ละหกบาท
สุกแล้ว
ไม้ละหกบาท
เดี๋ยวค่อย
สิบไม้เท่าไหร่
สิบไม้หกสิบ
เอ้ย โอ้ยทำไม
สิบไม้เจ็ดสิบ
เพราะมันมีเครื่องเคียงด้วย
เรามีแถมขนมปังด้วยใช่ไหม
ใช
ใช่สิบ่ไม้เจ็ดสิบ
ขนมปังขนมปัง
ถ้าเกิดกิน
โรยได้ไหม
หมดเนี่ยเราแถมเงินให้อีก
เออ
เด็กกินฟรีอีกครับหมูสเต็ก
ไม่เน้นกำไร
เออนะ
ดูนะครับสีสันสวยงาม ใช้ได้ใช้ได้ แต่คนย่างก็ยัง ทำท่าจะไหม้อยู่ ย่างไม่ค่อยเป็น
ถ่านมันต้องเอาขี้เถ้ามากบ
ใช่ต้องกินเท่ากบ
ใช่ไหม นี่ถือนี่ถือว่าถ่านโอเคเลยนะถ่านเนี่ย
เอานะ
ใช่
ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วไม่รู้ว่าหมูหรือจ่าเลย
หอมค่ะ
เอาแม่ไปย่างเด้ไหนแม่เอาอะไรมา
น้ำจิ้มค่ะ
เอาไหนทำน้ำจิ้มมาจากไหนดูน้ำจิ้มเด้
นี
โอ้ดูน้ำ
่
อืมสวยงามสวยงาม
จิ้ม
เออหอม
สวยงาม
ได้อยู่นะ
น่ากิ
อื
น
อืมน่ากินนะครับเดี๋ยวเรา
ม คนหน่อยนะคะ
ลองคนหน่อยสิ
คนคนคนนี้ทั่วๆสิ
ไหนลองชิมเหรอ
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่แม่ชิมอยู่แล้ว
อ่ะชิมดูชิม
อ่าเดี๋ยวให้แม่ชิมนะครับ
อ๋อ
อ่ะแม่แม่
อืม
เดี๋ยวดิแม่จะวางไงล่ะคะ
อ่า
เดี๋ยวดิโอ้โห
มัน
อ่ามาแม่แม่ชิมเอง
อืม
หันหน้าทางนี้ดิ
เดี๋ยวสิคะแป๊บหนึ่ง
โอ้ยมึงไม่แล้ว
ไม่แล้วไม่แล้วเร็วเร็วเร็วหืม
ต้องไฟอ่อนๆนะ
น้ำจิ้มน่าทานมากเลย
เนี่ยมันกลับแค่เนี้ยแล้วก็แป๊บนึงก็น่าจะได้แล้วมั้ง ไม่ให้เห็นเนื้อแดง
ร้อนนะคะร้อน
อืม
เป่านิดนึง
ไม่ต้องกลับแล้ว
เออเออ
อืม
เป็นไง หันหน้ามาทางนี้หน่อยสิ
ร้อน
ร้อนค่ะอร่อยค่ะอร่อย อืมมันร้อนค่ะเพิ่งออกมาใหม่ๆค่ะ
ร้อนมาก
แต่ไม้เท่านี้ไม่น่าเกลียด
สดๆจากเตา
อืม
ใช่
นะไม่เหมือนว่าที่แล้วอันนี้มันล้วน
ไม่เหมือน
เป็นไงคุณละออพอทานได้ไหม
ได้ค่ะ อร่อยค่ะ
ที่มันนั่นเนาะ
ต้องเอาไอ้น้ำมาทามันจะได้ดูไม่แห้ง
อืม โอ้
โอ้เริ่มคล่องแล้วครับเริ่มคล่องแล้วดูการโอ้โหแปลงเล็กหน่อยก็ได้หรอกมั้ง
เปิดเดียวยก
สามไม้นี้จะได้แล้วเดี๋ยวเรา
สวยละสีสันสวยครับเริ่มจะได้ละ
ปิ้งมา กลับอีกนิดนึงเนี่ย สามวิเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่สามไม้นี้ได้แล้วครับช่ำๆเลยกะทินี่ นะน้ำ เอาน้ำซอสมาป้ายอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะน่ากิน
อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ
ตรงนี้ไหม้แล้ว
นี่อุเทน
กินเลยแม่กินเลยเดี๋ยวลูกปิ้งก่อนอันนี้ไฟแรงไปนะเนี่ยนะ
อืมแล้วหลีไปหน่อย อืม
ถอยหลังไปหน่อย โอเค อ่า
ท่าอุเทนนะคะ อร่อยค่ะ แต่ร้อนไม่หน่อยนะคะ
หันหน้าเข้ากล้องหน่อยสิเออ
ต้องเป่าก่อนค่ะ แป๊บหนึ่ง
อืมเป็นไงอืม อืมเช็ดปากเลยอะ
อืม อร่อยค่ะ
พูดจริงเรื่องจริงสิ
เอาก็เรื่องจริงสิคะ
เหรอ
อืม
ไม่ใช่อวยนะ
ไม่ได้อวย
<laughs>
อร่อยเนื้อเนื้อเน้นเน้นไม้
หมดเลย
โอเค
อย่างใหญ่ค่ะ
หมดแล้ว
เหรอ
นี่ดูไม้นี่
เนี่ย
ไม้อย่างใหญ่ค่ะ
หกบาทเท่านั้น
อื
อืม
ม กินเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยค่ะ อร่อยมาก ไม่ได้โม้ อือหือ นี่ค่ะ อือหือ ยังร้อนไม่เลิกเลยค่ะ อืม อร่อย ร้อนไม่เลิกเลยค่ะ นี่ ดูถ้าก่อนไม้ไม่ใช่ย่อยๆ
อืม
อืม ไม้ใหญ่จริง
ส่วนใหญ่เขาอ่ะเขาจะเหมือนจะเอาไฟแรงไว้สุดท้าย
มีดอยู่ไหนวะ
อร่อย
อืม
เหมือนไล่ไฟอ่ะ
เร็วๆนี้นะคะ ท่านจะได้ชิมกันแล้วค่ะ
โอเคปิดคลิป
ค่ะ อ่า อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ
ติดตาม
ติดตามนะคะ
ที่ไหนที่ร้านไหน
ที่ร้าน ต้มยำท่าอุเทนค่ะ
ขายที่ไหนคะขายที่ไหน
ได้ที่ไหน
ขายที่ตลาดน้ำวัดไซใหญ่
โอเคจ้า
ตลาดน้ำไซน้อยวัดไซใหญ่นะ
ใช่ เออ ตลาดน้ำไทยน้อยวัดไทรใหญ่ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามไปชิมนะคะ ท่าอุเทนค่ะ
ช่วยกด
ช่วยกดไลค์ กดแชร์กดสับ
กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ติดตามด้วยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ